สบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับน้องลาสาวนากายพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวเกียมไปเวียกเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังมื้อนี้เฮา นี่ในถุงใส่ข้าวใหม่พี่น้องนี่ถุงเก็บอุณหภูมิเนาะ น้องลาสั่งมา ของกินเฮาก็จะมีนี่ ลวกผักพี่น้อง แล้วก็มีแจ่ว แจ่วมะกอก แล้วก็น้องลาจะทอดอันนี้ไปกินนะพี่น้องเพิ่นจักเพิ่นเอิ้นหยังแต่ว่าน้องลาเอิ้นไส้กรอก ไส้กรอกเนื้อเนาะน้องลาซื้อมาเมื่อวานนี้ นะจ้าอันนี้ถุงนี้มี4กล่องพี่น้องมื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเกียบไปกินในที่ทำงานเนาะเพราะว่าส่วนหลายน้องลาจะบ่ซื้อกินมีแต่ เฮาออกมาอยู่นอกแห้งประหยัดเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เฮ็ดกับข้าวแบบ3คาบเลยบ่ได้ซื้อ ของกินสุกเฮาจะบ่ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ ที่แรกน้องหลาก็ว่าสิปิ้งเอาพี่น้องแล้วมันบ่ทันก็เลยเปลี่ยนเมนูเนาะเป็นเมนูทอดแทน เพราะว่าเกี่ยมกับข้าวแล้วก็จะไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดงานพี่น้องแต่ละมื้อบ่มีหยังดอก แต่ละมื้อละเด อันนี้น้องลาทอด3ข้อเนาะ3ข้อน้องลาก็จะมาผ่าครึ่งผ่าครึ่งก็พอดีได้6อันพี่น้องได้6อันก็ จะแบ่งกินตอนเช้าหั่น3แล้วก็เอาไปที่ทำงานกินตอนเที่ยงหั่น3เนาะ เพราะว่าเรามีแก้วน้ำเรานึ่งข้าวเหนียวกินมันก็จะ อิ่มนานนี่พี่น้องข้าวเหนียว อันนี้คือเราจงกินอยู่ห้องในคาบเช้า คาบสวยน้องลาใส่กล่องไว้เรียบร้อยพี่น้อง น้อง น้อง จับทิชชู่ให้ค่อยนะเฮ้ย2แผ่น3แผ่นเด้อ3ออกมาอยู่นอกก็ดีแนวนึงพี่น้องสะดวกสบายห้องน้ำห้องในเนาะน้ำในใช้ก็สบายบ่ต้องรอ แล้วก็อีกอย่างคือน้องหล้าออกมาอยู่ข้างนอกเนาะ ก็บ่แม่นมีแต่น้องหล้ากับติ๊งน้องที่ย้ายออกมา แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ในที่ทำงานหั้น ก็คู่ผัวเมียเนาะ เพิ่นย้ายออกมาอยู่ห้องทางข้างเนาะ ก็ห่างกันประมาณสองห้อง ห้องที่สามก็สิเป็นห้องเขาเจ้าเนาะ ก็อาศัยย่างไปย่างมานำเขาหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มันก็บ่เป็นตาย้านปานใด และอีกอย่างมันก็ไกลอีก เราย่างเพียงแต่ 5 นาทีก็ฮอด ทีแรกน้องหล้าก็ว่าสิซื้อจักรยานมาขี่ คิดไปคิดมาออกไปตอนเช้านี่รถหลายแฮง น้องหล้าบ่กล้าขี่ ลำพังเราย่าง เราข้ามถนนก็ยังยากแล้วหั้นนะ แล้วเราสิไปขี่ก็ย้านเนาะ เราบ่ลืมสถานที่ บ่ลืมทาง เดี๋ยวไปเก้อๆ กังๆ เดี๋ยวเขาไปชนทางดากรถเอาเนาะพี่น้อง ก็เลยเดินเอานี่แหละสบายง่าย แล้วก็อีกอย่างเราก็ได้ออกกำลังกายแน่พี่น้อง เป็นการประหยัดไปในส่วนตัวอีกเนาะ เอามาละแม่ ได้แล้วเนาะ อันนี้ มันเป็นอันนั้น มันเป็นส้ม ส้มเนื้อ บ่แม่นไส้กรอกไส้แกง นี่เราก็จะเอามาซับน้ำมันพี่น้อง ไปชู โอ้ หลายเติบ หลายเติบอยู่เด้อ เต็มจานเลย เดี๋ยวเราก็จะแบ่งใส่กล่องไว้เนาะ เดี๋ยวน้องหล้าแบ่งใส่กล่องไว้พี่น้อง แบ่งไว้ไปกินที่ทำงาน หนึ่งชิ้น ตอนเช้านี่น้องหล้ากับติ๊งน้องจะบ่ค่อยกินข้าวหลายปานใดพี่น้อง เราก็จะแบ่งไปในตอนเที่ยงหลายกว่าเนาะ ตอนเช้าก็จะจ่งไว้กินส่ำนี้พี่น้อง กินพอดีปั้นเช้าเนาะ เพราะว่ายังเช้าหลาย เราก็บ่ทันอยากกินข้าวเนาะ อันนี้ก็คือ ของเอาไปกินที่ที่ทำงานพี่น้องนี่ ເຮົາກໍຈະມາໃສ່ກ່ອງ ໂອ້ ຕາຍ ຄວ່ຳ ເຮົາກໍຈະມາໃສ່ກ່ອງໄວ້ ກໍປະມານນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກໍສະດວກສະບາຍໃນການຖືເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຖືຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ກໍບໍ່ມະຍຸມະຍະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຖົງຕົວນີ້ມາກໍຖືວ່າດີຢູ່. ກະດຽວນ້ອງຫຼ້າຂໍຕົວໄປອາບນ້ຳກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ອາບນ້ຳແຕ່ງໂຕແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍມາກິນເຂົ້າ. ນີ້ເຂົ້າຂອງເຮົາ
ນີ້ກໍຄືພີ
ມາກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າ. ກັບເຂົ້າຂອງເຮົາມື້ນີ້ ລວກຜັກຈ້ຳແຈ່ວ ບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຂອງກິນເນາະ ກິນລວກຜັກຕຳແຈ່ວຄືເກົ່າ. ນີ້ ທອດ ແຈ່ວ ຜັກ ກິນງ່າຍໆ. ນັ່ງລົງຕິງນ້ອງ ກິນ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນ
ອັນນີ້ຄືຫ້ອງຄົວຂອງເຮົາເນາະ ເຮົາກໍຈະກິນເຂົ້າຢູ່ນອກຫ້ອງຄົວ ເພາະວ່າຂ້າງໃນເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ກະຊິຮົກໆເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ລົງໂຕພີ່ນ້ອງ. ວັນທິດພຸ້ນແຫຼະ ນ້ອງຫຼ້າຈຶ່ງໄດ້ມ້ຽນໄດ້ອັນນັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ກະຄ່ອຍໆມ້ຽນໄປ ແລ້ວກະໄປວຽກນຳ ກິນ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນໄປນຳເນາະຕິງນ້ອງ. ເຮົາກໍຍັງເປື້ອນຢູ່. <laughs> ບ່ອນຕາກເຄື່ອງກໍຢູ່ທາງຫຼັງເດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງຫຼັງບ່ອນນັ່ງກິນເຂົ້າເລີຍ. ແຊບບໍ່? ກິນເຂົ້າບໍ່ເອີ້ນ FC ເລີຍ.
ເອີ້ນເລີຍນະ
ເອີ້ນລະ.
ບໍ່ກອບເນາະ ແໜມ ບໍ່ຄືປີ້ງເນາະ ແໜມສົ້ມ.
ໂອ້ ດຽວມັນຊິໄປຄືຄຳແນວເຮົາທອດເອົາເນາະ ທອດແລ້ວກໍອົມນ້ຳມັນ ສົ້ມເນື້ອແມ່ນບໍ່? ມາພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າກັນ ແມ່ນເວີຍ ບໍ່ແມ່ນໄສ້ກອກເນາະ ຄືວ່າໄສ້ກອກ. ແຊບຢູ່ຕິ
ໄສ້ກອກ.
ແຊບຢູ່ ນົວ ເນື້ອເດ້ເນາະ. ຖູແຂ້ວແລ້ວມາກິນເຂົ້າ ບໍ່ມີລົດຊາດເລີຍ. ທິດຊູກໍບໍ່ໄດ້ອອກມາໄວ້ເນາະ ຢູ່ຕົວກັບເຂົ້າເນາະ.
ปิ้งคือสิแซ่บ บ่มีกระแตะปิ้งพี่น้อง มันถึงจะไปตลาดไปซื้อ กินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเกี่ยมกับข้าวกับน้ำแล้ววันนี้น้องหลาจะถือข้าวปุ้นไปกินน้ำเนาะข้าวปุ้นเฮ็ดไว้เมื่อคืนนี่พี่น้อง ข้าวปุ้นเหี่ยซินี่มื้อนี้ เดี๋ยวไปเอาจองก่อน เดี๋ยวจองก่อน จองเอาจอง บ่มีจองตัก เอา จองไปไหนหมด จองไปไหนหมด ตรงนี้ เพราะว่าได้กับข้าวแล้วก็ยังของกินตอนพักเบรกเนาะพี่น้อง เราก็ต้องเอาให้มันครบ น้องลาก็จะใส่กระโปงอันนี้ไปเก่า ข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นน้ำปองปลาบ่มีปลา ได้นอนเลย
เออ
ข้าวปุ้นกับแบกไปครึ่งหนึงเนาะ
อืม
หรือว่าเอาไปเบิดแตะ
ใส่หลายบ่
เอากระแตะหนึ่งค่ะเลย กระแพ็กหนึ่งค่ะเลย
เอาไปหมดก็เอาไป
เก็บเข้าตู้เหมือนเดิม พี่น้อง น้องลาจะเอาไปกินไปที่ทำงาน อันนี้ โอ้ตาย ฝาอันนี้ลุยเลย เคยเสียวน้ำหวานไปกินน้ำเลย เนาะ เออสวยมากนะคะอันนั้น บ่วงเอาเข้าไป อันผมนี่เนาะผมนี่ก็ล่นแท้ ยังสั่งอันถูพื้นมาได้อันถูพื้นจังสิมาอนามัยห้องพี่น้องวันอาทิตย์นี้ น้องลาจะอนามัยห้อง อันนี้เราก็จะใส่ถุงอันนี้ไปเก้า น้ำหวาน ข้าวปุ้นน้ำหวานเนาะ ต้องเอาให้ครบ อันนี้คือน้ำหวานเผือกน้องลาเฮ็ดไว้แต่มื้อหันเนาะเราก็จะแช่ไว้แบบนี้เลยพี่น้องแช่แข็งไว้ เพื่อไปฮอดตอนเที่ยงมันก็จะละลาย ไปกินได้เลย ข้าวปุ้นน้ำหวานครบชุดพี่น้อง นี่กับข้าวของเราถือว่าเบิดมื้อเนาะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ตอนเที่ยงอันนี้ตอนพักเบรก คือแต่ละเทื่อเราบ่ได้เอาของกินพักเบรกไปเราก็จะไปซื้อขนมซื้อนมกินก็ เบิดมื้อหนึ่ง50-60 บาทพี่น้องก็เบิดหลายอยู่เนาะน้องลาก็เลยเลือกที่จะเฮ็ดกับข้าวไปกินในตอนพักเบรกเนาะเวลาเราหิวเราก็กินข้าวถ้าเรา อิ่มข้าวเราก็จะบ่อยากแนวอื่นพี่น้อง ตอนนี้ก็รอท่าฮอตเวลาอีกจักหน่อยเราก็จะออกไปเดินทางเนาะพี่น้องเนาะย่างไปงานเนาะ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าของการเดิน ไปทำงาน น้องสาวจะไปส่งลูกล่ะ ย่างออกมานี่ฮอดหน้าห้องก็ฮอดกำแพงโรงงานเลย โรงงานนี้กับโรงงานต่อไปก็ฮอดเลยพี่น้อง เข้ามาแล้วก็หดผักนะพี่น้อง หดผักจ้า หดผัก เพราะว่า ผักน้องหล้ายังหลายอยู่เราก็ต้องได้มาหดเนาะตอนเช้า มาฮอดแล้วก็ไปตอกบัตรแล้วก็มาหดผักเนาะพี่น้องก็ได้มาเผื่อเวลาหน่อยหนึ่งเนาะ อากาศมันบ่อันนี้ปานใด มักเล่น เป็นหน่วยดกดกพี่น้องมักเล่นน้องหล้า อีกหน่อยก็อาจจะได้กินอีกจักหน่อย เพราะว่าหน่วยเริ่มใหญ่เริ่มตึงแล้วพี่น้อง กะหดกะสวนก็บ่หลาย หดประมาณ สามบัวสี่บัว สามบัวสี่บัวนี่แหละพี่น้อง ก็จะแล้วเนาะ บัวสุดท้าย สุดท้าย หดผักแพรวก็จะหน่อย แต่กี้อาบน้ำอยู่นี่ก็คือ หดง่ายเนาะพี่น้อง นี่ ปึ๊บ อันนี้น้องลาปลูกไว้ค้ำส้มงามแล้ว หากระว่านใหม่ตัวนี้พี่น้อง อันนี้อีตู้ตัวนี้ อีตู้หรือว่าใบแมงลักเนาะ มันแก่แบบนี้ น้องลาก็เอามาหว่าน ปลูกลิลิ่นแต่งามเสยตัวนี้ พี่น้องแล้วแล้วเดี๋ยวน้องลาขอตัวไปเข้าเวียกก่อนเนาะ จ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อย หมักพริกบ่ได้หด เดี๋ยวพักเบรก5 โมงค่อยมาหดเนาะ เพราะว่าฮอดเวลาแล้ว